จ้า
อ่า
โอ้ดำหอม
สุขใจอิสานบ้านนามาแล้วครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้ตำเครื่องไห่เลย
โอ้ ขึ้นฮอด
เอ้ยคือ
บ้านติ
คือทอดบ้านแล้วเนี่ย
มาไกลโพดเนาะ
มาไกลโพด
อืม
เออ
นี่นะครับ พักเที่ยงนะครับไม่รู้ว่าบ่ายหรือเที่ยงไม่ เวลาไม่มีนาฬิกาเนอะ
เออ
ทำอะไรนี่
ต้มปลาครับต้มปลา
พ่อครัวครับ พบกับเจ้าเก่านะครับพ่อครัว ฝาแฝดนะครับ นี่ ไม่ยืนอยู่ใกล้กันดิมัน
ต้มปลาต้มปลาต้มปลาคอต้มปลาตะเพียน
โอ้นี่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 
กลางม่องหมูเศร้านี่
โอ้ไปหวานมองใด
นี่กลางม่องนี่น้ำตานี่หมูเศร้านี่
โอ้คือหมานแท้
ซอยตาเราจับม่องบาดนี้
นี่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 ครับเบิ้งเด้อเอาไปยืนใกล้ๆกันเบิ้ง เอาคู่แฝดนี่เอายืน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 เบิ้ง โอ้คือบ่ครับนี่
บ่บ่บ่
คือกันบ่โอ้ ซ้ำกัน เด้เลยครับ เบิ้งตัดผมตัดหยังแต่ว่า ขาวกับดำ นี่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  คือเก่าครับคือเก่าพี่น้อง <laughs> คือเก่าคือเก่า อยู่ให้อยู่นาคือเก่าเด้อครับ
คือเก่า
คือเก่าอีกแล้วครับอยู่ให้อยู่นาเด้อ <laughs> นี่
เออปาดปาดปาดใส่อะ
เอ้ยก็มาใส่สิ
ดูพ่อครัวนะครับ
ปาดครึ่งไหม ปาดครึ่งไหมอย่าถิ่มเป็นหน่วยอย่าใส่เป็นหน่วยเลยปาดเป็นครึ่ง
ต้มปลาครับวันนี้ต้มปลา เอา
เอ๊ะใส่ผักอย่างวะ
ต้มปลาอีกแล้วครับ โอ้มันครับ
ใส่ผักใส่นี่บ่
วันแหนะครับวันนี้
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ไอ้หมาหมาม
พบกับสองพ่อครัวนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายนะครับรถดำนะครับลงงานนะครับ อ่า
ทุกงานรถ
อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อย่า นอนหลายเดี๋ยวมัน
สีขาดหัว
กี่ขั้น
เบิด เยอะ ก็หมดจน
อ้าวอ้าวอ้าว โอ้สุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวมันเปื่อยโพด โอเคเลยโอ้ห่อนๆเลยครับ
เท่เลยฮอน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 
เอามาเด้อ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  มาเด้อครับ
ซิมก่อนซิมก่อน
อ่าชิมก่อนเบิ้งเป็นจังได แซ่บแซ่บครับ
โอ้ เย็น
<laughs>
ใส่น้ำปลาก่อนใส่น้ำปลา
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อ พบพ่อกัน มื้อเที่ยงครับวันนี้มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงอ่าสวัสดีครับ
มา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 มือเที่ยง สวัสดีครับ
สวัสดีครับตาเมา
ครับ
ดูแฝด นะครับนี่ฝาแฝด สอง คนนี้นะครับ แฝดคนละจังหวัดนะครับดูแต่ทรงผมนะครับทรงผมนี่ เหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน
บ่คือบ่คือ
รูปร่างน้ำหนักเท่ากันครับ
เอออีกหน่อยครับจะเปลี่ยนหลังคาใหม่ เดี๋ยวจะตัดผม
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ตัดผมเปลี่ยนหลังคาใหม่
จังซี่แหละ <laughs> เป็นแฝด
บ่ได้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 เปลี่ยน
ฮะ
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนหลังคาใหม่เนาะ
เอา
โอ้
ต้มปลาคอเด้อครับนี่
ต้มปลาคอต้มปลาคอ
ผักคือเก่า
เทปคือเก่า
น้ำพริกโอ้
น้ำพริกฮ้อนๆ
เอา <laughs> ไอ้หนุ่มผมยาวครับ
เอาเอาจานใส่กลาง
หนุ่มโสดนะครับคนนี้นะครับ ทีมงานเรานะครับ
เอานะคุณ
ติดเนาะ นะ สุดพง
ฮะ
พริกผง
นี่นะครับ
โอ้ขาหมด
ผักก็โอ้ นี่จะผักอร่อยอร่อย งอกระเหมา
มันไกลบ่ปานนั้น
ใส่นี่ป่ะ
อืม
นี่ครับเดี๋ยว
จับจับกันหน่อยนะกู อืม
เออทำไมมันเย็นเร็วแท้
อืม
เออ ลงมาเมื่อกี้เองเย็นแล้ว
เย็นเลยเดี๋ยวอากาศมันหนาวเนาะ
อืม อืม <laughs> ลูกเคยดิ ลูกเคยสดสดปุ๊บว่าโอ้ยทำไมมันเย็นแท้ อ้าวพอตาเอาเต็มที่เลยตอนนี้ปูน <laughs> โดดยองเลย
อ๋อ
<laughs>
โอ้แซ่บแซ่บ
เห็นว่าพ่อตา ไอ แกงปลาเนาะ เอาหัวไว้ให้พ่อเยอะว่าอย่างนี้บอก
อ่า
ลูกเคยนี่ เอาหัวปลาหลดบ่
จงกับหัวปลารถไว้ว่าพอกินวัด โอ้คือไว้พอมักหัวตี
อืมจื้อบ่ท่นี่มานี่ อืม โอ้แซ่บแซ่บ คือเกาปะ
อืมคือเก่า
ฮะ
คือเก่า
กินยำได
แบบนั้นนั่น
นั่นจะเมา แซ่บแซ่บคือเกาปะ
เสร็จคือเก่า
คือเกาครับคือเกา
ไปบุญไปทางไปทางเครื่องสูบน้ำหมุนเจ้าจักสิเสียบแห้ง
มาอีกแล้วครับแซ่บแซ่บคือเกาครับอยู่ให้อยู่นะ โอ้ โอ้ต้มปลาครับสดฮ้อนๆเลย ใส่ผัก เป็นเองเนาะ เงงหน้า โอ้
ผักกระแยงบ่มีเนาะมาทางนี้เนาะ
ไม่รู้ ที่เราขุดอ่ะ
มีบ่
มี ไม่ใช่สระเก่านี่น่าจะมีปลาไหลมีไหม
จานวเนี่ย
ได้ช่วงหนึ่งมันมีจ้ะ
โอ้มีแท้ๆละ
มีแท้เนาะ
หรือว่าตัวซ้ำแขนบ่ ถ้าน้อยเข้ากัน
อ่า โอ้ย แซ่บครับ <laughs> คือเก่า ดูอาหารการกินแต่ละมื้อนะครับก็ มีน้ำพริกบ้างผักบ้าง ต้มบ้างหมูบ้างไก่บ้างปลาบ้าง ดูแล้วแต่พ่อครัวเขาจะ ทำอะไรให้กินก็ กินครับ
แล้วแต่มื้อใดสิหมานหน่อยหมานหลาย
อืมอืม
อืม
ไปหาดักหนูก็บ่ได้ บ่มีหนูเนาะแถวนี้เนาะ
บ่มีหนูบ่มีหนู
อืม
มันจะอยู่หมูอย่างอื่น
อืม
หนูยังหนูต้องเข้า
มันต้องเขา
ว่ะ
มันบักเอง
ว่ะ
อืม
อืมกินผัก ดีมากเลยกินผักอ่ะ เช้ามาสบายท้อง นี่เอาแบบนี้เลยครับ โอ้ <laughs>
อืม ได้ปะ
พักไว้ก่อนเด้อครับพี่น้อง ขออนุญาต
เขียนเขียนกี่เด้อ
เดี๋ยวบัทันเขาครับ อ่าตะเมา
บายบายจุ๊บ
อ่าอัด
บายบายจุ๊บ
มา
ข้าตักแกงอยู่เนาะ
<laughs>